Northrop Grumman บริษัทเทคโนโลยีการบินและการป้องกันสัญชาติสหรัฐ ร่วมกับ DARPA หน่วยงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เปิดตัวโมเดลต้นแบบของยานพาหนะใต้น้ำแบบไร้คนขับ หรือ UUV ที่มีชื่อว่า Manta Ray เป็นครั้งแรกสำหรับยานใต้น้ำลำนี้มีลักษณะภายนอกเหมือนกับกระเบนราหู ซึ่งเป็นที่มาของชื่อยาน ซึ่งเลียนแบบการเคลื่อนที่ของกระเบนราหู ผสมผสานเข้ากับระบบอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ช่วยให้ตัวยานประหยัดพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนที่มากขึ้นครับ เป้าหมายของการพัฒนายานใต้น้ำลำนี้ ก็คือการสร้างยานพาหนะใต้น้ำแบบไร้คนขับแบบใหม่ ที่สามารถทำงานได้ในระยะยาว ประหยัดพลังงาน เดินทางได้ไกล และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นครับ การออกแบบของยาน Manta Ray เน้นที่ความทนทานมากกว่าความเร็ว ตั้งเป้าหมายที่ให้นำไปใช้งานในภารกิจทางการทหาร ที่ต้องเดินทางระยะไกล และใช้เวลานานอย่างเช่นการเฝ้าระวัง โดยตัวยานจะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลใต้ทะเล จากนั้นระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะคัดกรองข้อมูลที่น่าสงสัย และส่งต่อไปให้กับมนุษย์วิเคราะห์ ในขณะเดียวกันก็ยังคงใช้บรรทุกอุปกรณ์ทางการทหารได้ด้วยครับสำหรับจุดเด่นของยานใต้น้ำลำนี้ก็คือใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ต่ำแต่มีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่สูงทำงานได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์บนยานคอยควบคุม ตัวยานสามารถยึดกับพื้นทะเล และเข้าสู่ภาวะจำศีลเมื่อพลังงานต่ำได้ และยังสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานใต้ทะเลอีกด้วย โครงการพัฒนายาน Manta Ray นี้เปิดตัวตั้งแต่ปี 2020 และใช้เวลาสร้างนานถึง 4 ปีเลย โดยขั้นตอนต่อไปทางผู้พัฒนาจะเริ่มประเมินและทดลองโมเดลต้นแบบยาน ก่อนนำไปสาธิตในทะเลเปิด เมื่อสำเร็จแล้วจึงนำมาใช้เป็นต้นแบบเพื่อพัฒนาเทคโนโลยียานพาหนะใต้น้ำไร้คนขับขั้นสูงในอนาคตต่อไปครับ